สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้ผมมีอนิเมะนะครับเป็นอนิเมะของวันพีซเนาะเป็นเหล็กที่ 10 ด้วยนะครับมาให้ชมกันโอเค เรามาดูกันเลย หมดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเนาะสำหรับอนิเมะวันพีซนะครับเล่มแรกก็จะเป็นนิไดคิเดสึนะครับเนาะเป็นเหล็กที่ 10นะครับเรามาดูใบดาบกัน ใบดาบนะครับเป็นเหล็กที่ 10นะครับนี่ เหล็กที่ 10 เป็นเหล็กที่ 10ฮามอนสกะนะครับเนาะ แบบนี้เลย ไม่มีร่องเลือดนะครับ เปิดคม 100% นะครับเนาะ เป็นฮามอนแท้นะ ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สวยงามมากนะ โอเค รายละเอียดของฝักดาบนะครับก็จะตามแบบฉบับของนิไดคิเดสึนะครับเนาะ ก็พวกนี้จะเป็นของแต่งนะครับสวยมากตัวนี้ลมดำด้วยเห็นปะ ฝักก็เป็นสีม่วงสลับกับสีม่วงอ่อนนะครับพันด้วยเชือกสีขาวแบบนี้เนาะ นี่ ซึบะนะครับ ตัวเดียวกันกับซังไดคิเดสึนะ แบบนี้เลย เป็นกระเบนแท้นะครับกระเบนแท้สีดำนะครับด้ามจับเนาะแล้วก็พันด้วยเชือกสีม่วงแล้วก็มี fitting คั่นกลางด้วยนะครับ สวยมากราคานะราคาอยู่ที่ 4,550 บาทนะครับเนาะ 4,550 บาทนะครับมีกล่องบุปผามีน้ำมันโซจินะมีใบ cer ใบรับประกันแล้วก็มี เขาเรียกว่าถุงผ้าแพรให้ด้วยนะครับเนาะโอเคต่อไปเรามาดู ตัวนี้กัน ตัวนี้นะครับเป็นซันไดคิเดสึนะ ฝักดาบนะครับเป็นสีแดงนะแล้วก็มีเส้นสีดำสลับกับเส้นสีดำแบบนี้เนาะ fitting ก็เหมือนกันเลยเหมือนกับนิไดคิเดสึเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกระเบนแท้กระเบนแท้สีดำแล้วก็พัน ด้วยเชือกสีแดงนะครับเนาะ fitting สองข้างประกบด้วย โอเคตามแบบฉบับอนิเมะเลยนะครับ ซึบะนะครับซึบะจะเป็นรูปแบบนี้นะครับเนาะแบบอนิเมะเลย ด้ามจับเป็นกระเบนแท้นะครับดูกระเบนเม็ดใหญ่ๆเลยนะกระเบนแท้2หมุดไม้ไผ่นะครับพันด้วยเชือกสีแดงแบบนี้ สวยจัดนะครับเนาะโอเคเรามาดูใบดาบกัน ใบดาบนะครับจะเป็นเหล็ก T10 ฮามอนสกะเหมือนกันนะครับเนาะ ไม่มีร่องเลือดนะเปิดคม 100% เหมือนกันนะครับ ปลายดาบก็รับคมหักมุมคิสกิแท้สันหนาอยู่ที่7มิล ใบดาบยาว ใบดาบยาว73เซนนะ ยาวรวมประมาณ104เซนนะครับเป็นงานแบรนด์ของโนบุนากะเหมือนกัน เล่มนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,550 บาทนะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันนะครับเนาะ โอเค ต่อไปนะครับเรามาดูเป็นงานเกรดโรงงานนะครับราคาเบาๆนะตัวนี้ก็จะเป็นซันไดคิเดสึเหมือนกัน แต่เป็นงานโรงงานนะครับเป็นกระเบนเทียมเนาะ ของแต่งก็เหมือนกันสีแดงนะ สีแดงขีดดำกระเบนเทียมพันผ้าแดงเหมือนกัน Fitting ก็เหมือนกันเลยนะครับแต่เปลี่ยน กระเบนเป็นกระเบนเทียมนะครับใบดาบนะครับใบดาบเป็นเหล็ก1060เหล็ก1060เนาะลมดำทั้ง stand นะครับแล้วก็เป็นฮาร์มอนเทียมเนาะ เปิดคม 100% นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะ ฮาบากิก็เป็นอลอยนะครับตัวนี้ โอเค ราคานะครับอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาทเนาะสำหรับซังไดคิเดสึนะครับเนาะ โอเคครับ ต่อไปเป็นยูบาชิรินะครับ ยูบาชิริเนาะ แบบนี้เลยฝักดาบก็เป็นสีดำเงา มีชุด fitting เป็นอลอยนะครับ แบบนี้นะ โอเคสีดำเงา ตัวนี้ซึบะเป็นรูปแบบนี้ครับ สวยมาก แล้วก็ด้ามจับเนาะพันด้วยเชือกนะเป็นเชือกสีดำแบบนี้นะครับ มีหมุดเป็นหมุด fitting ให้ด้วยนะ หมุดเป็นหมุดอลอยนะครับแบบนี้ สวยงามใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้ก็เป็นเหล็ก1060ไม่มีร่องเลือดนะครับเคลือบดำทั้ง stand เหมือนกันเปิดคม 100% เนาะหามอนเทียม ฮาบากิก็เป็นอลอยเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะ โอเคสวยงามมากนะราคาอยู่ที่ 1,450 บาทเหมือนกันสำหรับยูบาชิริเล่มนี้นะครับ 1,450 บาทเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศให้ด้วยนะครับโอเคเล่มสุดท้ายนะครับเนาะสำหรับอนิเมะราคาเบาๆ วันพีซนะครับตัวนี้จะเป็น เป็นนิไดคิเดสึนะครับเนาะ นิไดคิเดสึเหมือนกันแบบนี้เลย พันเชือกสีขาวนะครับ fitting เป็นทรงแบบนี้นะนี่ กระเบนเทียมนะครับกระเบนเทียมสีดำพันด้วยเชือกสีม่วงอีกทีนึงนะครับ ใบดาบเนาะดูใบดาบกัน ใบดาบตัวนี้ก็เป็นเหล็ก1060นะครับฮาร์มอนเทียมเนาะเคลือบดำทั้ง stand เหมือนกัน เปิดคม 100% เนาะสันหนา7มิลนะ ฮาบากิก็เป็นอลอยแบบนี้เลยสีทองสวยงามครับ โอเคครับเล่มนี้ก็ราคา 1,450 บาทเนาะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับเนาะใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะเพราะว่าตอนนี้ สำหรับงานของ zoro จะมีประมาณสำหรับใครที่สนใจนะครับก็รีบติดต่อกันเข้ามาเนาะเพราะว่า ดาบอนิเมะ มีมาประมาณนี้นะเป็นของวันพีซนะครับเนาะมีซังไดคิเดสึเป็น T10 2เล่มนะครับแล้วก็มีนิไดคิเดสึนะเป็น T10 เหมือนกันแล้วก็ มีเป็น1060อยู่3แบบนะครับโอเคใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อให้ท้ายคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะผมมีการตัดทดสอบให้ดูเป็น T10 นะครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่นะผมเดี๋ยวผมใช้เป็นนิไดคิเดสึนะครับ T10 เนาะของโนบุนากะฟันให้ดูเป็นขวดน้ำทั้งแพ็คเลยนะครับเนาะโอเคเรามาเริ่มกันเลย ขาดทุกขวดนะครับเนาะ ดูนะ นี่เลยนะครับเนาะ เปิดคม 100% นะครับใช้งานได้จริงแน่นอนนะ ขาดทุกขวดนะครับไม่มีขวดไหนไม่ขาดนะ ดูใบดาบนะครับ นี่เลยนะ ไม่ใช่แค่ของคอสเพย์นะครับเนาะเป็นของที่ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับรับกันเลย ตัดขวดน้ำตัดไม้ไผ่สบายๆนะครับสำหรับ T10 รุ่นนี้นะ โอเคใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาเนาะสุดท้ายนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกัน